สวัสดีเด้อจ้ะ เอื้อย Tutaphafan ค่ะ พ้อกันอีกแล้ว สบายดีกันหมดทุกคนบ่เนาะจ้ะเนาะ อันแดดออกจ้ะมื้อนี้ มีแฮง มีแฮง แต่ว่าข้างนอกนี่ 4 องศาเซลเซียสเด้อจ้ะ อันนี้เอื้อยอยู่นำอันห้องนั่งยินเอื้อย อัน มาค่ะ คลิปนี้ก็แบบอันสไตล์เอื้อย Tutaphafan เนาะจ้ะเนาะ มาค่ะ มาเด้อจ้ะเด้อ มาดื่มกาแฟดำกับเอื้อย Tutaphafan เนาะจ้ะเนาะ หรือว่า ภาษาญ้อบ้านเอื้อยค่ะ เพิ่นก็สิบอกว่า เบิ่งแม่ค่ะ มาควันตุ๊ดๆ อยู่ ฮ้อนๆ อยู่ มาเด้อจ้ะเด้อ โอ้ย มีแฮง มีแฮงค่ะ อันนี้บ่ได้เว้ามาแต่หึงแล้วเนาะ แบบนี้เนาะ <coughs> เอา มาเด้อจ้ะเด้อ มากินกาแฟดำกับเอื้อย Tutaphafan จ้า มา วันนี้ก็เอื้อยก็นะพาฮูบกาแฟดำค่ะ ดมซะก่อนค่ะ หอมอยู่ค่ะ มื้อนี้ได้เริ่มกลิ่นอัน <coughs> กลิ่นมันค่อยกลับมาเนาะค่ะเนาะ กลิ่นกาแฟ เอื้อยก็บ่ได้อัดคลิปไปเป็นเดือนๆ พุ้นเด้ค่ะ เพราะว่าเอื้อยเป็นไข้นะ เอื้อยไปติดเชื้อ ก็เพิ่งมาค่อยยังชั่วขึ้น ก็มาอัดได้คลิปได้มื้อเท่าเหรอ สองสามมื้อมานี่บ่ค่ะ นี่ก็ค่อยๆ ยังชั่ว ก็ถามเนาะค่ะเนาะ คิดฮอดกันเนาะ มาค่ะ มาฮูบกาแฟดำนำเอื้อย <coughs> มื้อวานนี้ยังมีกลิ่นน้อย มื้อนี้ออกได้กลิ่นนั้น กลิ่นกาแฟอยู่มื้อนี้ ได้กลิ่นกาแฟ เบิ่งรสชาติเป็นสิเหลือ แซ่บ เริ่มแซ่บมาแล้วค่ะ มีแฮงจ้ะ <coughs> ขอโทษเด้อค่ะเนอะ บางเทื่อเว้าเป็นเสียงอัน <coughs> เสียงมันบ่อันนั้น เพราะว่ามันเอื้อยยังมีเสลดติดคออยู่เด้อค่ะ ความรู้สึกนำปอดเอื้อยยังมีอันแบบมัน คือมีตะเลยจับอยู่ซินี่นะ มันก็ค่อยๆ หลุดออกมาเนี่ยแหละเอื้อยว่า เพราะว่าอันเทื่อเอื้อยไอเอื้อยเตยก็ คำเอื้อยไออัน เอื้อยไอหลายมันก็คือว่ามีเสลดอันหลุดออกมาแล้ว ก็ค่อยยังชั่วขึ้นค่ะ มันก็ค่อยๆ หายไปเนาะค่ะเนาะ อันนี้เอื้อยยังเล่าให้ฟังเด้อจ้ะเด้อ เล่าให้ฟังเพราะว่าเฮาอัน มันยังบ่ได้หึงสินี่นะ แต่ก็โชคดีที่ว่ายังอัดคลิปได้ เว้าได้ค่ะ ก็เว้าคุยกันกับพ่อแม่พี่น้อง กินกาแฟก็เริ่มมีกลิ่นกาแฟให้ได้ดมแล้ว รสชาติก็เริ่มเปลี่ยนกลิ่นอันเป็นอันรสกาแฟแล้วค่ะ มันก็ค่อยๆ ไปเรื่อยๆ เนาะ เอา ก็ต้องให้เวลาตัวเองเด้อจ้ะเด้อ คันผู้ใดเป็นแล้วก็ให้เวลาตัวเองค่ะ ดูแลตัวเอง เอา นี่บ่ มากินกาแฟดำนำเอื้อยบ่ค่ะ มื้อนี้ก็ได้ ค่อยๆ ไปนี่บ่ แดดมันออกซะมีแฮง มีแฮง <coughs> น้ำหนักเอื้อยก็เริ่มขึ้นมาได้หลายขีดแล้วค่ะ เอื้อยก็กินขนาดเลยค่ะ เมื่อวานนี้ก็กินสมปิค่ะ กินทุกอย่างเนาะ ผลไม้ กินซุป กินตะเลอที่ว่าเฮามีนำอันเฮาทำได้สิ เฮาก็พยายามกินค่ะ ก็มีแฮงขึ้นค่ะ มีแฮงขึ้น แต่ว่าเวลาเฮาเอื้อยไอที่ฮอดแล้วที่ว่ามันเมื่อย ก็มันไอแบบมันสิไออัน <coughs> บ้านเฮาเพิ่นเอิ้นแต่ไออันติดๆๆๆ กันซี้ค่ะ แล้วก็มันก็เมื่อยเฮา <coughs> อันนี้ก็ค่อยยังชั่วขึ้น ก็มีแฮงค่ะ อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็เล่าให้ฟังตามภาษาแม่บ้านยุโรปเนาะค่ะเนาะ เอื้อย Tutaphafan เล่าให้ฟังว่าเอื้อยเป็นสิเหลอซี้ค่ะ มันก็การเจ็บป่วยนี่ก็มันก็มีหลายอย่างเนาะค่ะเนาะ ลางคนมันก็หายไว ลางคนมันคือเป็นหวัดเป็นไข้แล้วก็แล้วไปซี้นะ ครั่นเนื้อครั่นตัว แต่ว่าเอื้อยอยากเป็น เอื้อยว่าเอื้อยเป็นหนักขนาด เดือนหนึ่งนี่ โอ้ เอื้อยว่าเอื้อยเป็นหนักค่ะ บ่แม่นเว้า เป็นไอเป็นเมื่อยเป็นสมปิค่ะ <coughs> นอนนี่สะบั้นหันแหลก เพราะนอน โอ้ย นอนนี่จะจังนอนปะมันเมื่อยเนาะ เฮานอนที่จริงร่างกายเฮามันปรับสภาพ พันสู้กันเนาะค่ะเนาะ ก็คือทหารมันสู้กันนี่บ่ ก็อันเผื่อเก่งเผื่อบ่เก่งเสีย มันก็เริ่มมาออก ก็เอื้อยก็ดีใจที่เอื้อยได้มาถึงอันผ่านมา ผ่านวิกฤตมา เว้าซะนี่บ่เนาะ <coughs> ผ่านวิกฤตมาแล้วก็มีแต่ดูแลตัวเอง แล้วก็ได้อันมาอัดคลิปคุยกับพ่อแม่พี่น้อง เอื้อยก็ดีใจค่ะ อันก็ติดตามเบิ่งเอื้อย Tutaphafan ได้เด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดก็ได้ เอา วันนี้ก็ส่ำนี้บ่ค่ะเนาะ จังนั้นมันน่ะเหิงโพดเนาะ เพราะมันเป็นคลิปอันง่ายๆ สไตล์อันแม่บ้านธรรมดา กินกาแฟ คุยกัน เล่าให้ฟังว่าเป็นสิเหลอแด่มื้อนี้เนาะ เอาค่ะ มันน่ะเหิงโพด เอื้อยก็สิบอกว่าอันขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีเด้อจ้า สไตล์เอื้อย Tutaphafan เด้อค่ะ